เอาละครับ คลิปนี้เราจะมา เอาละครับ คลิปนี้โอเคเอาละครับ คลิปนี้เราจะมาเล่นเกมสยองขวัญนะฮะ เป็นอีกเกมหนึ่งที่ทุกคนน่าจะยังไม่ได้เล่นนะฮะ หรือว่าเล่นไปแล้วนะ ซึ่งเกมนี้บอกเลยว่าน่ากลัวนะฮะเพราะผมก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ ก็ ก็ไม่รู้ว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไงนะฮะ ก็เดี๋ยว เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะก็สำหรับเกมนี้ไม่รู้นะว่าเล่นยังไง ถ้ามันเล่นยังไง แบบการเล่นยังไงทำยังไง ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เด้อสูมามามาเข้ามาโลดเข้ามา เข้ามา เออนี่สี่คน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 อ่าเป็นจังสั้นนะเนาะเออเข้ามาโลดเข้ามาเข้ามาเข้ามายืนหาสักแตกหยังสู้นั่นนะเออเข้ามาเลยเข้ามาว้าต้องจังสี่แล้วเหมียวก็ได้เนาะขออภัยในเสียงฝนตกนะครับ ก็ฝนตก เอาเป็นว่าเรามาเริ่มไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะฮะทำไมฉันต้องเปลี่ยนเวลากลางคืนเสมอทำไมล่ะอ่าเนี่ยฉันได้รับเงินแปดดอลลาร์ต่อชั่วโมงเอ๊ะฮะกูก็ไว้กูยังอ่านบ่เสร็จเลยเนาะบางทีฉันก็อาจจะฟังเพลงในวิทยุอย่าไงต่อฉุกเฉินร่ำรวยตัดสินใจฆ่าคนฆ่าคนเลยเนี่ยตอนนี้มีใครอยู่ผมบ้างสองคนอยู่บ้านแน่นอนว่าคืนนี้แย่ลงไม่ได้เลยโอเค โอเค เอ่อ รู้สึกว่ามันจะมืดมากเลยนะ ชิปล็อกไม่ได้ด้วยนะ เอ้ย เอ็งทำอะไรเนี่ย เข้ามาต้องเล่นดิวะ เออ คืออะไร อ๋อ ไม่ได้ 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 อ๋อ นี่ชิปล็อกแล้ว อันนี้ เปลือกกล้วย คืออะไรไม่รู้ อ่า พันสัมพันธ์ เฮ้ยแมน เฮ้ยผู้ชายจบลงแล้วถึงเวลาที่คุณจะไปแล้ว ใช่คุณได้ยินข่าวหรือไม่ฆาตกรรวมอยู่ อ่า เดี๋ยวพยายามฉันกลัวฉันจะโอเค คนงาน มาถึงเที่ยงคืนใครจะรู้ อ่าไปเถอะ ฉันไม่ต้องเข้าไปเถอะนะ ก็หูมิสบีด หัวโล้น เอาล่ะจะสอบไม่แน่ใจว่าฆาตกรคืนนี้ใน คืนนี้ มันหายไปเลยว่ะ ไอ้เหี้ยนั่นก็ มาชูได้สบาย ว้ายมีแต่แนวเสียโลบักเนาะ เกมนี้มีปืน แต่กูไม่มี อ่า น่าจะสยองจริงว่ะ เอาล่ะ มันให้เราทำอะไร โอ้ เพลงเนาะผิดเถอะ ทำความสะอาดบนโต๊ะอ๋อ โอเค เจ็บไปนะฮะ เกมนี้ผมไม่รู้ว่าจุดประสงค์มันคืออะไรนะแต่ถ้า มันมีอะไรน่ากลัวผม น่าจะกดออกเกม ประมาณนั้นนะ อันนี้คือความทำความสะอาดต่อไปเรื่อยๆนะ เอาละข้างนอก กล้วย ออกไป ซึ่ง ไอ้เหี้ยนี่มันเป็นไรก็ไม่รู้ เฮ้ยช่วยหน่อยเซ่ อู้อู้ สวัสดีฮะคุณลูกค้าเชิญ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  เชิญเชิญเชิญ อ๋อ ทำไมมึงเป็นอย่างนั้นนะ เอ้ยขอพิซซ่าได้ไหม แน่นอนว่าคุณต้องการท็อปปิ้งอะไร ผมจะจัดการ ธรรมดาท่านโอ้โอเค เอ่อตกลงจะเป็นเจ็ดเหรียญสิบเก้า นะครับผม มันแพง แพงเหรอ แพงพิซซ่าส่วนลดได้ไหม เออไม่ ก็ Wash แล้วเป็นพิซซ่าของฉันอยู่ที่ไหน เก็บเงินสด อ่ะฮะ นี่ล่ะพิซซ่า เก็บเงินสดเด้ เก็บเงินสด ฮะ กูต้องทำยังไงเนี่ยฮะ เฮ้ยคุณลูกค้า กูต้องทำยังไงเนี่ย อ่ะฮะ อ่ะฮะ ไม่ได้ปะ กูต้องทำยังไงเนี่ย อ๋อนี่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  ปากกันสุด มองไม่เห็นข้างล่าง sorry ฮะ ขวา งงตั้งนานเช็ดชี่แหมม เอาไงต่อเนี่ย อ๋อนี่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  สร้างไป โอเค นานมาก นานสุดๆ ขอบคุณผู้แพ้ฮะ เอ๊ะนี่มึงจะหมายว่า อ๋อแล้วดูดูมือนางสิ น่าจะติดลำมากเลยนะ ขอบคุณนะเอาเป็นว่าขอบคุณที่มาซื้อพิซซ่าผมแล้วกันนะ ไอ้เหี้ยมึงทำให้กูฮะ ใครกำลังมองผ่านประตู ใช่น่ากลัว ทำไม ใช้เวลานาน อ่า เงียบ สไลด์ อ่า ทำไมคุณถึงโดนหน้าต่าง หน้ามึงเนาะ พิซซ่าฟรี What พิซซ่าฟรี เราให้พิซซ่าฟรีหายไปไม่ได้หรอ พลาดทั้งใหญ่ ทำไมล่ะ ทำไมล่ะ ทำไม อะ ไม่ต้อง